สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง JAXX Auto Trade วันนี้ต้องแมสแล้วเพราะเราถ่ายทำวันที่ ยี่สิบหก
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ แต่คลิปมันจะขึ้น on air น่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดอีกสองวัน
ใช่ ใช่นะครับ ก็กดเลยนะ ต้องใส่แมสแล้ว
ใช่แล้ว
จริงๆก็เกือบทั่วประเทศแล้วนะ
เขาบังคับแล้วพี่ ไม่งั้นโดนปรับสองหมื่นนะ
อืม <laughs> ฉะนั้นเสียงเราก็จะเบาลงหน่อย ถูกไหม
เราก็ตะโกนให้ดังขึ้นดิพี่
แล้วพอของใครรับผิดชอบ
<laughs> เมนทอสต้องเข้าแล้วตอนนี้
ไปโฆษณาเขาอีก
โอ้ย
โอเค คลิปนี้เป็นคลิป Suzuki Day นะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีเหมือนเดิมให้อยู่ ก็คือในเรื่องแจกทอง
คือ
สองหมื่น บาท
สองหมื่นบาทอ่า
บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน จี พี เอส ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่งปีให้
ค่ะ
บริการขัดเคลือบแก้วให้ และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ อันนี้
ถูกต้องแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านตัดต่อเราหลังจากจัดรถให้เราแล้ว ก็ไปเตรียมรถให้เรา
ค่ะ
นะครับ
อันนี้คือเสียงอะไรพี่
เขาสัญญาณกัน ขโมย
test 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 ระบบ test ระบบ
<laughs> มาคันแรกเลยดีกว่า
มาค่ะ
เป็น ซี เอส จี แอล ปี ยี่สิบจุดยี่สิบ
ค่ะ
ไม่เดี๋ยวเข้าไปข้างในดูนะครับป้ายแดงอยู่
ได้ค่ะ
ห้าห้าเก้า จัดได้ สี่ห้าเก้า
จัดได้สี่ห้าเก้า
เราขายเท่าไหร่รู้ป่ะ
เท่าไหร่พี่
สามเก้าเก้า
สามโอ้โห ยอดจัดท่วม
ถูกต้อง
คันนี้ยอดจัดท่วมขอดูได้ไหม
คันนี้แจ้งคุณผู้ชมก่อน
ค่ะ ว่า
ว่าคันนี้เขาไปแปลงหน้ามาเอง ถูกไหมคุณตากล้อง
อ๋อ แปลงหน้าตรงนี้
ครับ
ถูกแปลงกระจังหน้า
ค่ะ
นะครับ แล้วก็กันชนให้เหมือนตัวใหม่
ใช่
ให้ดูแบบเป็นรุ่นตัว minor change
ใช่ ตัวนี้เป็น จี แอล นะครับ แจ้งก่อน
ค่ะ โอ้โห กิฟมาก
Thank you
มาร์กยังอยู่เลยนะพี่
ใช่ สี marking ตัวเมนองเมนอาร์คอยู่ครบนะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีใครหยับ ไม่มีใครเอาประแจไปตีเล่นหรือขันเล่น
เดี๋ยวผมทำให้พี่ต้องการ
เอ้ย
เอาเลย เอาเลยท้ากล้าเปล่า
เออ
เออ มาดูรถดีกว่าป่ะ
มาค่ะ
โอ้โห อันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานเลยนะเนี่ย รถเพิ่งเข้า
เนี่ยพี่ข้างในข้างบนยังเปื้อนอยู่เลย
สดๆร้อนๆเออ
กำแพงกำแพงเนี่ย
เออ เพดานเว้ย
พี่ทาน
เออ คุณตากล้อง
ครับ
ข้างบนเขาเรียกกำแพง
ใช่ใช่
แหมมันก็มีบ้างนิดๆหน่อย
ไอ้ที่พี่นั่งอยู่ผนังครับพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
<laughs> มึงก็เอากับเขาด้วย อ๋อ ได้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  เดี๋ยวรอ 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 เดี๋ยวรอปิดคลิป มาอยู่ สามพันหนึ่งร้อยสาม โล
ๆโอ้โห
อันนี้ของจริงเพราะว่า
เฮ้ยพี่
ทอทริปมาก็ สามพันหนึ่งร้อยสาม โล
ไม่น้อยอะค่ะ
น้อยน้อยน้อย ตัวนี้นะครับ จี แอล ก็จะไม่มี multifunction ให้แต่มี Airbag ให้ สองลูก
ค่ะ ค่ะ
วิทยุเป็น ซี ดี แล้วก็มี ยู เอส บี และ เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับ
อืม
มีแอร์เป็นหมุนมือ เบาะผ้าทั่วไป เกียร์ออโต้เป็นตัว shift sport ให้นะครับ
ตรงนี้มีไหม ไม่มีอยู่ดีไม่มี
ไม่มีมี ยู เอส บี อยู่นี่ เอ้ยตัว power outlet อยู่ตรงนี้นะครับ
Power outlet
มีให้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถ้าขับไปแล้วใส่ป้ายแดงเขาก็นึกว่าเพิ่งซื้อออกเพิ่งออกจากออกจากห้าง
เพราะหน้าเป็นตัวใหม่
ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ โอเค ราคา สามเก้าเก้า นะยอดจัด สี่ห้าเก้า เดี๋ยวไปดูคันต่อไปเป็น อาร์ เอส กันดีกว่า
ไปเลยค่ะ
ต่อมาเป็น ซี เอส อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้ปี หนึ่งเจ็ด
ค่ะ
แต่คิดว่าน่าจะจด หนึ่งแปด เพราะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
แปด
ซี เอส อาร์ เอส เนี่ย ตัวนี้ภายในจะเป็นเบาะหนังแล้ว
ค่ะ
นะครับนี่ก็เพิ่งเข้า รถยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ชุดนี้จะเป็นชุดเพิ่งเข้า
มาแบบร้อนๆนะคะ
ถูกต้องแต่สภาพสวยอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ สภาพสวย
ถูกนะครับ อย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมกดติดตามกด subscribe ในช่อง Jaxx Auto ด้วย
แจ็ค ค่ะ
รถชุดนี้ของเราเนี่ย ตั้งแต่เซียจนถึง Swift จี แอล สีแดงเนี่ยนะ
ค่ะ
ออกรถศูนย์บาทแน่นอน
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนนานสูงสุดแปดสิบสี่งวด
แปดสิบสี่
หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน
ค่ะ
รถสวยบอกสวย
ไม่สวยบอกไม่สวยค่ะ
ไม่สวยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในต่อ
มาค่ะ
มีโฆษณาขั้น ตัวเนี้ยพอดีรถเพิ่งเข้าแบตหมด อันนี้แจ้งตรงๆนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้จำแบต ภายในของ อาร์ เอส เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของพวงมาลัยที่ต่างกัน มี push start ให้
อืม
แอร์เป็นดิจิตอล มีจอให้นะครับ แอร์แบ็กมีสองใบเหมือนกัน เรามาไล่กันตรงที่พวงมาลัยก็คือตัวนี้มีแอร์แบ็กให้ พวงมาลัยเป็น
ค่ะ
multifunction นะครับ มีตัวเนี้ยควบคุมเสียงฝั่งซ้ายมือแล้วก็โทรออกวางสายแล้วก็สั่งการด้วยเสียง จอตัวนี้จะเป็นจอของเขาเลยจอจากโรงงานก็เป็นตัว Navi ให้ด้วยนะครับ ข้างในก็จะเป็นในเรื่องของ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Power Outlet นะครับ ตัวนี้เขาเรียกอะไรวะ Mac
ไม่ไม่เขาบอกทางดันไฟพี่
อ๋อ นะครับ เกียร์ก็เหมือนกันแล้วก็เป็นเบาะหนังให้นะครับ ถ้าถ้าตัวท็อปจะเป็นเบาะหนังให้ละก็คือจะต่างกันมีเมื่อวานมีลูกค้าถามบอกว่า จี แอล กับนี่ อาร์ เอส ต่างกันตรงไหนอ่าเราอธิบายไปนะครับ จี แอล เมื่อกี้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเลยดิบๆ ส่วนถ้าเป็น อาร์ เอส หรือตัว จี แอล เอ็กซ์ ก็จะเป็นในเรื่องของ
มันตี
Multifunction กับโทรออกวางสาย ถ้าตัวนี้สุดจะเป็น ถ้า จี แอล เอ็กซ์ จะเป็น Bluetooth แต่ถ้าเป็นเนเอถ้าเป็นตัว อาร์ เอส ก็จะเป็นสั่งการด้วยเสียง ตัวนี้มีแอร์หลังด้วยนะครับ มีแอร์แอร์หลังด้วยตรงนี้ ภายในจะกว้างมากบอกก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปเป็น จี แอล Plus กันดีกว่าไป
จี แอล เอส
ต่อมาเป็น จี แอล Plus ต้องแจ้งก่อน จี แอล Plus คันนั้นไปแล้ว
ไปแล้ว
คันนี้คันใหม่
คันใหม่เพิ่งเข้านะคะ
ยังไม่ได้เพิ่งเข้าเหมือนกันนะครับ เคยบอกไปเมื่อ อี พี ก่อนๆหน้านี้ก็คือ จี แอล Plus จะต่างกับ จี แอล ก็คือในเรื่องของชุดแต่งเป็นเบาะหนัง แล้วก็มีจอให้มีกล้องถอยหลังให้ แล้วเราเข้าไปดูว่าเท่าไหร่
ค่ะ
ยังไงนะครับ จี แอล Plus ปี หนึ่งเก้าจุดสองศูนย์ นะครับ ป้ายแดงอยู่ ห้าหกแปด เราขายอยู่ สามห้าเก้า จัดไฟแนนซ์ออกรถศูนย์บาทเหมือนกัน
อืม ยอด
ท่วมท้นเหมือนเดิม
ก็คือเอาง่ายๆคุณออกรถมือสองอ่ะ คุณ save เงินได้ไปประมาณสามแสน
สองสามแสนใช่
สองสามแสนใช่ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ
แล้วนี่รถปีเดียวนะ
marking ยังอยู่นะ
รถปีเดียวหายไปแล้วก็สองแสน
ใช่
สองแสนแล้วอะ
ไม่เท่าไหร่พี่ อ่ะ
รถเพิ่งเข้าไม่มีเข้าดูข้างในดิบๆกัน
มาค่ะ
ไป
เป็นรถเพิ่ง
ไม่ตื้อนองสองหมื่นสามพันสองหมื่นสามพันโลนะครับตัวนี้แจ้งก่อนนี่จอจะเป็น Kenwood ให้อันนี้จากโรงงานมาเลยนะ
ครับ
แล้วก็เกียร์ถอยหลังไม่มีกล้องเหรอนี่มีกล้องถอยหลังให้นะครับมีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วนะครับแจ้งก่อนเลยอย่างที่บอก จี แอล ก็จะเป็นเบาะผ้าพวงมาลัยไม่มี multifunction แต่มีแอร์แบ็กให้
ค่ะ
ต่างกันตรงนี้คือมีจอให้นะครับแล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้ ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ไม่มี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ Power Outlet แค่นี้เองไม่มีอะไรเยอะแล้วก็ชุดแต่งนะแต่แจ้งก่อนแม็กต้องไปเปลี่ยนเองนะพี่
แม็กต้องเป็นเอง
เปลี่ยนเองอย่างเงี้ยพอใส่แมสแล้วหูเริ่มเพี้ยน <laughs> กูพูดไม่ชัดวะ
หูไม่ค่อยดีอยู่แล้วพี่
จริงว่าหูหาเรื่องเหรอ
เฮ้ย
ครับ
อืมเขียนเองนะกูไม่เกี่ยวโอเคขอขั้นด้วย Jazz กันดีกว่าไปหลังจากเก็บงานแล้วไปดูกัน
ค่ะ ไปค่ะ
ต่อมาเป็น Jazz Jazz เกี่ยวอะไรกับ Suzuki วะไม่เกี่ยวแค่อยากให้มาดูว่า
อยากให้ดู
ยังไม่ได้ส่งทำสีนะ
ค่ะ
แค่ล้างทำความสะอาดดูกัน Jazz เอส วี Plus ปี หนึ่งสี่ป้ายแดงอยู่ หกแสนห้าหมื่น เราขายอยู่สี่ห้าเก้า
อือหือ
จัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสนสี่หมื่น
ค่ะ
เป็นไงเป็นไง
คือแค่ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวยังไม่ได้เก็บงานนะคะ แจ้งก่อนนะ
ใช่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ป้ายมอกยังอยู่นี่
ใช่เวลาดูให้ดูอย่างนี้ปาดอย่างนี้
ค่ะ
ปาดอย่างนี้มันจะมีขอบของเขาแต่รถยังไม่เคยทำสี
อืม ค่ะ
โอเคภายในว่าสะอาดไหมไปดูกัน
ดูภายในนะคะ
กลิ่นมันก็จะหอมๆหน่อยไม่อยู่ เจ็ดหมื่นแปดพัน ตัวนี้ภายในเคยดูกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะประกอบด้วยในเรื่องของพวงมาลัยจะเป็น Paddle Shift นะครับตัวนี้ไม่มี Tiptronic มีแค่ Paddle Shift
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฝั่งขวามือจะเป็นในเรื่องของ Cruise Control แต่เป็น Cruise Control Gen แรกซ้ายมือจะควบคุมเสียงแล้วดู on board ให้นะครับดูขึ้นจากตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็มีโทรออกวางสายสั่งการด้วยเสียง แอร์เป็นดิจิตอลให้แล้วนะครับมี Push Start Power Outlet หนึ่งช่อง
ค่ะ
ยู เอส บี หนึ่งช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อีกหนึ่งช่อง เกียร์เป็นออโต้ธรรมดาไม่ใช่เป็น Tiptronic นะมีแค่ พี อาร์ เอ็น ดี เอส เบรกมือปกติทั่วไป
แล้วก็มี ยู เอส บี ตรงนี้ด้วยอีกหนึ่งอันนะคะ อีกหนึ่งตัว
อ่ามีช่องหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ช่องเก็บของอ่าทั่วไปตัว
ใช่
เอส วี Plus จะต่างกับ เอส วี ก็คือ Airbag หกใบ
ค่ะ
นะครับหนึ่ง สองและที่เบาะสามคูณด้วยสองก็คือสองข้างหกใบ Tweeter ลูกค้าติดมาเองนะครับคันนี้บอกก่อนเลยรถเดิมๆสวยมากนะจ๊ะเดี๋ยวเรากลับไปในหมวดของ Suzuki กันต่อ ไป
ไปเลยค่ะ
เราเป็นคนที่กลัวน้ำ
ทำไมพี่
ลงไปก็ล้นกัน
อ๋อรองเท้าเปียก
ถูกต้อง เป็นคันนี้เป็น Swift จี แอล เอ็กซ์ Navy ปี สิบแปด ไม่เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ
ค่ะ
ป้ายแดงอยู่ หกสองเก้า เราขายอยู่ สี่ห้าเก้า จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสนแปดหมื่น
อืม
เปิดดู คุณตากล้องมาไหม
มาเลยค่ะ
มาครับ
เออ ตากล้องไม่กลัวน้ำเว้ย
เอ้ย
ตากล้องทุ่มเทมาก รถสวยนะจ๊ะบอกก่อนเลย
ถูกต้องค่ะ
โอเค เดี๋ยวไปดูใน อะไรกัน ครับ อันนี้ต้องสตาร์ท มันร้อนละ โอเค ตัวพวงมาลัยเป็น multifunction มี
มันติดฟังก์ชัน
Cruise Control ชอบตรงที่มันยืดได้หดได้นี่แหละ
ยืดได้หดได้
<laughs> ตัวนี้มาอยู่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด โลนะครับ ขวามือจะเป็นในเรื่องของ Cruise Control ซ้ายมือจะเป็นเรื่องการควบคุมเสียงนะครับพอวางสายสั่งการด้วยเสียง อย่างที่เคยแจ้งแล้วครับว่าถ้าเป็นตัวท็อปมันจะเป็นสั่งการด้วยเสียงแต่ถ้าไม่ท็อปจะเป็นบลูทูธตัวนี้เป็นจอของเขาปกติแล้วนะครับ จอนี้
ไม่ใส่การ์ดดิ
อ๋อต้องใส่การ์ดนะ ข้างล่างก็จะเป็นในเรื่องของ Air Digital นะครับ เป็นหมุนมืออย่างนี้เลยนะครับ
อืม
อืม โอเค ข้าง ข้างล่างก็จะเป็นในเรื่องของ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ และ Power Outlet ให้นะครับ เกียร์ออโต้
อ่ะ
เป็นตัวสปอร์ตนะครับ แล้วก็ เกียร์ถอยหลังต้อง
ไม่มี
มีกล้องไหมคะ
จริงๆมันมีนะ
ไม่มี
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่มี
ไม่มีมาด้วย
ไม่มี
แล้วมันไปเที่ยวไหนอะ
ต้องซื้อ จี แอล Plus ถึงจะมี
อ๋อ ต้องรุ่น จี แอล Plus เหรอ
เปล่ามันกวนตีนตากล้องมันกวนตีน
เอ้า
เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวคุณตากล้องทำให้นะครับ
ไม่ใช่มันไม่มีจริงๆพี่
เอาเหรอ
ใช่ Swift ไม่มีกล้อง
เอาจริงดิ
มีแต่เซ็นเซอร์
เอาเหรอ
ครับ
ทำไมใจร้ายงั้นนะ
นั่นน่ะสิ
เออ ให้มาไม่ครบเนาะ
อืม
อืม
เดี๋ยวคุณตากล้องทำให้เนาะ อยู่ที่เซลล์
นะครับ
อยู่ที่คุณผู้ชม คุณลูกค้า
ครับครับ
อยากได้ก็กล้องมันไม่กี่บาทหรอกสองร้อย
ใช่แต่สายแป้งอะแพง
เอ้า กล้องไม่อะไรแพงที่ใส่แป้ง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณเดี๋ยวอยู่ที่ วาทศิลป์ของคุณผู้ชมคุณลูกค้า อ่า
เออ
เซลล์ที่นี่ใจดีเว้ย นะนะครับ อย่าลืมนะครับ ซื้อรถทุกคันที่นี่ แถมทองสองหมื่นเงื่อน
แถมทองสองหมื่น
ใช่ แต่ต้องเป็นเงื่อนไขในกรณีเอ่อของบริษัทผู้กำหนดนะ
ค่ะ
ไม่ใช่พี่มาต่อสองหมื่นพี่จะเอาทองอีกสองหมื่นเบ็ดเสร็จสี่หมื่นเจ๊ง
เอ้า ค่ะ
ตายเลยนะครับ แล้วก็แถม จี พี เอส บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปี
ค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็
ขัดเคลือบ
ขัดเคลือบแก้วให้นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้แบ็คมี สี่ ใบนะ หนึ่ง สอง ที่บอกอีก สอง เป็น สี่
อืม
นะครับ เดี๋ยวคันสุดท้ายไปดู Swift จี แอล กันดีกว่าไป
ไป
คันสุดท้ายแล้วเป็น จี แอล นะครับ ปี หนึ่งเก้าจุดหนึ่งเก้า ไมล์อันนี้อยู่ในสคริปต์แล้ว หมื่นเก้าพันนะครับ
ค่ะ หนึ่งเก้า
ป้ายแดงอยู่ห้าสามหก เราขายอยู่ สามเก้าเก้า
อืม
จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสนสองหมื่น
ไม่น้อยแล้วก็
ถูกต้อง
สุดยอดมากนะคะราคารถไม่แพงเลย
สภาพ สวยๆ
Marker อยู่ที่เดิม
marking
marking
marker อยู่โต๊ะสนุก เออมันน่ามาร์กี้
มึงก็
อ่ะ สงสัยคิดถึงโต๊ะครูหรือเปล่า
คุณผู้ชมอันนี้ผมจะไม่ยุ่ง เข้าไปดูในรถเถอะเดี๋ยวตาย ตัวนี้เป็น จี แอล
ค่ะ
แต่ มีตัว multifunction ให้
อืม
นะครับตัวนี้มีมี multifunction ให้แต่เป็นกุญแจบิดสตาร์ททั่วไป
ค่ะ ค่ะ
ควบคุมเสียงให้ตัวนี้นะครับแต่ไม่มี ตัวสั่งการด้วยเสียงหรือโทรเอ่อบลูทูธหรือโทรวางสายให้จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับตัวนี้วิทยุธรรมดาก็ค่อยไปเปลี่ยนเป็นพวกจอ Android Android นะคุณตากล้องเนาะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแอร์เป็นหมุนมือทั่วไป ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่นี่แล้วก็ Power Outlet มีให้ ตัวนี้ไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โล Airbag มีให้เหมือนกัน เป็นเบาะผ้า
เบาะผ้านะคะ
นะแบ็กมีสองใบนะครับ อย่างที่บอกราคาสามเก้าเก้า
สามเก้าเก้าไม่แค่หมื่นเก้านิดๆเองนะคะ
ใช่ อย่าลืมนะครับแจ้งก่อนเลยว่า โปรนี้ เราจะพยายามต่อให้ในเดือนพฤษภา นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่าลูกค้าชอบ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
หายไปหลายคันแล้วบอกเลย
ไม่ชอบเลยพี่แถมท้องสองหมื่น
แถมทองสองหมื่น
ค่ะ
แถม จี พี เอส บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกหนึ่งปี
ถูกต้องค่ะ
นะครับแถมขัดเคลือบแก้วให้แถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนปล่อยรถให้
ค่ะ
นะครับดอกเบี้ยพิเศษ
แล้วก็จีพี เอสด้วย
เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด
หรือ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือน
ค่ะ
รถสวยบอกสวยไม่สวยบอก
ไม่สวยค่ะ
นะครับต้อง JAXX Auto Trade ติดต่อช่องทางที่ add ไลน์นะครับ at Jaxx Auto นะครับส่วนเบอร์โทรจะอยู่ใน description ด้านล่าง
ค่ะด้านล่างนะคะ
คุณผู้ชมถ้าอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมอยากให้อะไรคอมเมนต์มานะครับ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้จะมีคนที่ไปตอบในเพจในใน YouTube เนี่ย มีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ ใครไปตอบยกมือขึ้นสิ <laughs> กูให้ยกมือขึ้นไอ้นี่มันเดา <laughs> เออนะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านต๊อดต่อของเรานะครับ
ค่ะ
ช่วยจัดรถมาช่วย เปิดรถให้ด้วยนะครับดูแลรถให้แล้วก็น้องนัตตี้มาช่วยดูแลอีกนะครับคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณตะก้องน้องต่อเต่า รอ
ไม่ว่างแล้วค่ะ
เอาเหรอเหรอ ก็มันไม่ว่ามันถ่ายวิดีโอถ่ายอยู่ใช่ไหม
ไม่ เรื่องอื่นเขาก็ไม่ว่างแล้ว
เอาเหรอ
อืมใช่
อ๋อ ทำไมมึงไม่ว่างเร็วจังวะ <laughs> กูกำลังเมื่อวานกูยังบอกว่าร้อยฉายาอยู่เลยมึงเดี๋ยวนี้มึงไม่ว่างแล้วใช่ไหม
ไม่ว่างแล้ว
ไอ้ยะไม่ว่างแล้ว
<laughs>
ไม่ว่างจริงๆ
เฮ้ย
<laughs> ขอบคุณกับน้องไปยิ้มด้วยนะครับที่มาช่วยนะครับผมอ๋อง
ขอบคุณค่ะ
JAXX Auto Trade ลาไปทำคลิปต่อไปแล้วครับเดี๋ยวฝนตกบ๊ายบายสวัสดีครับเยี่ยว